ส่วนในบ้านจันทร์นะครับวันที่ 19 สิงหาคม 2568 นะครับวันนี้เวลาเย็นๆนะครับช่างก็เริ่ม เสร็จจากงานแล้วนะครับเราก็ขออนุญาตเข้ามาเก็บภาพความคืบหน้านะครับ การสร้างบูรณะอาคารครอบองค์พระนอนนะครับตอนนี้ก็เสร็จประมาณ 85% แล้วกันนะครับ มองแล้ว ตัวอาคารใหญ่มากนะครับ ถือว่า เป็นการ อนุรักษ์องค์พระนอนให้อยู่คู่บ้านคู่เมืองเราไปนานๆนะครับ เขาก็ จะ ทำที่ป้องกันน้ำท่วมนะครับ แล้วก็เอาดินด้าน ใต้ฐานองค์พระนอนออกนะครับเอาหินใส่แทนนะครับเพราะว่าข้าง ดินด้านล่างจะเป็นดินเค็มนะครับก็ทำให้องค์พระนอนเสียหายเวลาน้ำท่วมนะครับแล้วก็ทำระบบระบายน้ำนะครับ ออกไปด้านนอกนะครับ ด้านนอกก็ปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ จะดูโล่งสง่านะครับ เข้ามา ช่วงเดือนกันยายนนะครับเขาจะส่งงานกรมศิลป์นะครับ วันนี้ก็สูงเนินบ้านฉันก็ให้ดู การทำงานของ กรมศิลปากรนะครับกับผู้รับเหมานะครับทำพระนอนสูงเนินสวยงามอย่าง น่าศรัทธาน่าเลื่อมใสนะครับอายุ 1,300 ปีท่านประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับ วัดธรรมจักรเสมารามตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ระบบระบายน้ำนะครับจะอยู่ช่วงตรงนี้นะครับก็จะมี ปั่นเครื่องไฟฟ้านะครับ ถ้าไฟฟ้าดับก็สามารถ บำบัดออกได้นะครับนู้นไปถึงคลองซอยด้านนอกเลยนะครับ ก็ปรับภูมิทัศน์สวยงามเลยนะครับอาคารประดิษฐานองค์พระนอนนะครับ วันที่ 28 29 นะครับจะได้กำหนดการ เฉลิมฉลองนะครับ 28 29 พฤศจิกายน สำหรับท่านที่จะมากราบ พระนอนศักดิ์สิทธิ์นะครับอายุ 1,300 ปีที่วัดธรรมจักรเสมาราม ประมาณเดือนกันยานี้นะครับก็คงจะส่งงานนะครับ10 กันยาถ้าจะไม่ผิดนะครับเขาก็จะส่งงานแล้วเสร็จ สำหรับการเข้าชมกราบนมัสการองค์พระนอน จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับก็เร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า 85-90% ได้นะครับประมาณนี้ สวยงามมากนะครับ ต่อไปนะครับเรามีงานเราจะมา จัด ทั้งพิธีสงฆ์พิธีพราหมณ์ นางรำถวายนะครับรำถวายเราจะบริเวณนี้นะครับ ก็ คนก็จะได้สัก200-300 คนนะตรงนี้ แล้วก็จะเป็นแถวหน้าแถวหลังสวยงามครับสวยงามตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินนะครับเขาจะมีไฟระบบ แสงอาทิตย์นะอยู่ตรงนี้ สูงเนินบ้านฉันนะครับวันนี้เรามาชม ความงามนะครับ พระนอนคู่บ้านคู่เมืองของเรานะอายุ 1,300 ปีวัด ธรรมจักรเสมาราม วัดพระนอนนั่นเองตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับพุทธไสยาสน์นะครับ ท่านประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับสวยงามมากครับแล้วก็เป็นที่น่าเลื่อมใสท่านอายุ 1,300 ปีละนะครับในการบูรณะครั้งนี้เราก็ขุดพบนะครับ แผ่นดุลทองดุลเงินนะครับ ซึ่งเป็นศิลปะที่สวยงามมากคุณค่ามากนะครับสำหรับ การ เขาเรียกว่าการพบครั้งนี้นะครับเป็น ยืนยันว่าประเทศไทยของเรามี อารยธรรมมีวัฒนธรรมนะครับ มายาวนานกว่า 1,300 ปีนะครับ เป็นศิลปะธาราวดีนะครับ ที่สูงเนินบ้านฉันครับ